พี่แอ๋วขอโอกาสค่ะ
ค่ะพี่แอ๋วเชิญค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูงยิ่งค่ะ กราบคารวะครูรู้ทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อนปภารัตนวงศาค่ะ ชื่อทางธรรมแก้วมั่นศีลค่ะ อายุ หกสิบเอ็ด ปีค่ะ ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ขออนุญาตสอบเลื่อนชั้นค่ะ จาก จากเอ่ออริยปัญญาตรีชั้นปีที่หกค่ะ ค่ะ ก็จะมาส่งสภาวะค่ะ คือตัวเองจะมีตัวสักยะตัวใหญ่อยู่ค่ะที่ในส่วนของ ความได้ดั่งใจอะค่ะ เป็นตัวที่ใหญ่มากๆค่ะ และตัวตัวเองตอนนี้ภาคเพียรในการลดในส่วนของการได้ดั่งใจอยู่ค่ะ แต่ครั้งนี้ค่ะ ได้มีโอกาสกลับมาบ้านค่ะครู แล้วก็ได้มีโอกาสคือตอนนี้แอลได้ขายรถไปแล้วค่ะ รถ รถ รถยนต์นะคะ คือแต่ก่อนก็คือเวลาจะไปไหนก็ใช้รถยนต์ได้ใช่ไหมคะ มีรู้สึกว่าไปไหนสะดวกค่ะ แต่ตอนนี้กลับมาครั้งนี้ไม่มีรถใช้ค่ะครู แล้วมันมีคือคือยังต้องไปตลาดค่ะ เพราะว่ากลับมาเนี่ยหน้าบ้านนะคะ ผักที่เคยปลูกอ่ะ โดนถอนเกลี้ยงเลยค่ะ ไม่เหลืออะไรที่ที่หน้าบ้านเลยค่ะ ก็เลยต้องไปตลาดค่ะ แล้วก็ มันไม่มีรถใช้ค่ะครูพอไม่มีรถใช้กลายเป็นว่ารถรถจักรยานก็เป็นของผู้ชายเราเราขับไม่ได้ และรถยนต์ก็ขับไม่ได้ค่ะ ก็เลยคือถ้าเป็นแต่ก่อนนะคะ ถ้า ตื่นขึ้นมาแล้วก็รอโอกาสให้ลูกขึ้นมาไปเรียกลูกแล้วก็ลูกยังไม่ตื่นค่ะ แล้วก็รอเป็นครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่ลงมาค่ะ แต่ถ้าเป็นแต่ก่อนนะคะคือจะรู้สึกว่าโกรธรู้สึกว่าแบบเราไม่อยากเรา เราหงุดหงิดนะคะไม่ได้ดั่งใจอะค่ะ แต่ครั้งนี้ค่ะมีความรู้สึกว่า โอ้ ก็คือบอกพ่อบ้านค่ะว่าถ้าถ้าไม่มีรถออกก็คือขอใช้รถจักรยาน เพื่อจะออกไปตลาดนะคะ แล้วพ่อบ้านอ่ะ ท่านก็ไปเตรียมไปใส่ยางลมอะไรให้เรียบร้อยนะคะคุณรุ่นน้อยคือถ้าเป็นแต่ก่อนก็คงจะโกรธอีกอะว่าเฮ้ยทำไมไม่พาเราไปก็ได้ ก็คือเอารถรถยนต์ไปส่งเราที่ตลาดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะโกรธเป็นเป็นช่วงๆเป็นลำดับลำดับไปอะค่ะ แต่ครั้งนี้มันยินดีมากค่ะ ที่ท่านเอาเตรียมรถอะไรให้เราเรียบร้อยค่ะ สามารถที่จะขี่รถจักรยานไปตลาดได้โดยที่เตรียมกระเป๋าอะไรเรียบร้อยแพ็ค แพ็คไปข้างหลังเลยสำหรับเตรียมใส่ของอะค่ะพี่ ไปซื้อของมาเสร็จเรียบร้อยกลับมาตอนหลังตอนตอนได้ของอะค่ะ มันได้เยอะมากค่ะก็ไปซื้อผักค่ะ มันหิ้วมันแขวนข้างหน้าสองข้างด้วย แล้วข้างหลังเป็นกระเป๋าเป้ใช่ไหมคะก็ถีบ คือที่นั่นมันจะเป็นมันเป็นจะเป็นเนินนะคะพี่มันไม่ใช่ว่าทางถนนเรียบธรรมดาค่ะ ก็ประมาณห้ากิโลค่ะ ไปกลับก็คิดว่าโห เราได้ออกกำลังกายอะค่ะพี่แล้วก็ตอนที่ ถีบรถจักรยานไปตอนเช้ารู้สึกว่าทำไมจิตใจเราแช่มชื่นจังมันไม่รู้สึกหงุดหงิดอะไรอย่างนั้นเลยนะคะแต่ตอนขากลับอะค่ะมีลูกลูกชายคนโตเขาก็ตามไปที่ตลาดค่ะแต่เรากลับมาจะถึงบ้านแล้วค่ะเขาก็ปิ้นปิ้นแม่จะเอารถเอาของขึ้นรถไหมบอกไม่ต้องมันใกล้ถึงบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันจะถ้าถ้าแต่ก่อนนะคะพูดนิดหน่อยมันจะโกรธมาเป็นลำดับลำดับลำดับเป็นช่วงๆเลยนะคะแต่ครั้งนี้สามารถที่จะไปกลับไปถึงบ้านแล้วสามารถที่จะแบบ ยินดีที่ลูกช่วยเอาของเข้าบ้านเอารถเข้าบ้านให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออสามารถที่จะพูดคุยกับลูกหรือกับพ่อบ้านได้ปกติแต่ถ้าเป็นแต่ก่อนคือไม่โกรธก็เป็นวันเลยนะพี่ก็คือจะไปรู้สึกว่าหงุดหงิดไปทุกเรื่องอะค่ะแต่ครั้งนี้รู้สึกว่าเฮ้ยมันทำมันทำในส่วนของความโกรธนะคะได้ดีขึ้นเรื่อยๆในในส่วนตรงนี้จริงๆค่ะเห็นเห็นสภาพการเปลี่ยนแปลงของตัวเองค่ะว่าโอ้ยมันก็ทำได้มาเป็นลำดับลำดับเลยนะอาจจะแค่น้อยนิดที่ที่เราเคยโกรธเยอะๆค่ะมันจะดีขึ้นเป็นลำดับลำดับดีขึ้นเรื่อยๆจริงๆค่ะ ก็เห็นในส่วนของ ขอบคุณหมู่กลุ่มค่ะขอบคุณอาจารย์ขอบคุณครูค่ะที่ที่ทำให้รู้สึกว่า มันมันมันออกจากสักยะตัวใหญ่อะมาได้เป็นลำดับลำดับขึ้นมาเป็นลำดับจริงๆถึงแม้ว่ามันจะมันจะยังมีอยู่ค่ะครูแต่มันก็สามารถทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะค่ะก็ขอส่งการบ้านประมาณนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนาพี่แอลค่ะ จริงๆเรื่องของการได้ปั่นจักรยานเนี่ย เราก็เอาประโยชน์ได้ใช่ไหมคะพี่แอลได้ออกกำลังกายตั้งห้ากิโลเหรอคะ ห้ากิโลนี่คือไปกลับใช่ไหมคะ
ค่ะ อืมห้ากิโลค่ะใช่ค่ะ
ไปกลับห้ากิโลนี่ก็ได้ออกกำลังกายอ่ะได้เยอะมากเลย จริงๆพอเรามาคิดว่าเออถ้าเมื่อก่อนเนี่ย มันมันต้องมันต้องสบายใช่ไหมคะ แต่ต่อมาเรารู้ว่าเนี่ยขนาดเราไม่มีใครใช้ทำอะไรเรายังไปปั่นจักรยานออกกำลังกายเลยใช่ไหมคะ หรือว่าเรายังไปเดินเลย เดินหลายๆกิโลด้วยเพื่อให้เราสุขภาพแข็งแรงบางทีเนี่ย อ่าการ การทำสิ่งนี้โดยที่มีกิจกรรมการงานด้วย หรือว่าปั่นจักรยานไปตลาดอย่างเงี้ยได้ทั้งงานได้ทั้งออกกำลังกายด้วย เราจะมีมุมมองใหม่ใช่ไหมคะว่ามันเห็นประโยชน์นะ โอ้ดีกว่านั่งรถยนต์ไปนะถ้านั่งรถยนต์ไปเราก็ไม่ได้ออกกำลังกายแบบเนี้ยจิตเราจะเปลี่ยนเนี่ยเราจะเห็นมุมมองปัญญาที่มันเปลี่ยนไปพอมีปัญญาแล้วมันก็ จะ มุมนั้นอ่ะมุมที่บอกโอ้ต้องมีรถมาพาไปนะนี่มันจะหายไปก็ยินดีกับพี่แอ๋วนะคะแล้วก็ อ่ายินดีกับครอบครัวด้วยค่ะที่ได้ ได้แม่คนใหม่ได้แม่บ้านคนใหม่นะคะ อ่าแม่เปลี่ยนไปคุณแม่เปลี่ยนไปคุณภรรยาเปลี่ยนไปนะคะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะคุณรู้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่นี่หมดแล้วค่ะส่วนสองไม่มีใครแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะอ่าต่อไปเรายังเหลือพี่น้องอีก ห้าท่านนะคะเราจะขอเวลาอาจารย์อาการไอรายการสายด่วน ต่อสักยี่สิบนาทีเพื่อ ส่งการบ้านให้ครบนะคะแล้วก็มีป้ามนมาอ่าเปิดกล้องด้วยค่ะเจริญธรรมค่ะป้ามน เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวป้ามนก็จะมาปิดท้ายให้เรานะคะค่ะเชิญเชิญพี่จุก่อนค่ะ เชิญค่ะพี่จุ